สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ by ครูวรรณิดา สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำว่าคอรนอกันค่ะ คอรนอย่อมาจากอะไรเอ่ย เด็กๆเดาได้ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหรมหรมย่อมาจากหารร่วมมาก ใช่ไหมคะ แล้วคอรนอล่ะคะ คอรนอย่อมาจากคำว่าอะไร ถูกต้องค่ะ คอรนอจะย่อมาจากคำว่า คูณร่วมน้อยนั่นเอง ตัวคูณร่วมน้อยของจำนวนนับหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงจำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่จำนวนนับเหล่านั้นหารได้ลงตัว ฟังแล้วอาจจะยังดูงงๆอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆค่ะ แน่นอนค่ะ ในการหาคอรนอก็จะคล้ายคลึงกันกับการหาหรมเลย คือมีวิธีการหาคำตอบได้อยู่ทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกก็คือหาคอรนอโดยการหาผลคูณร่วม วิธีที่สอง คือการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบ และวิธีที่สามเป็นการหาคอรนอโดยการตั้งหารค่ะ เด็กๆว่าเราจะทำวิธีไหนกันดีคะ แน่นอนค่ะ เราหาคอรนอโดยวิธีการตั้งหารจะง่ายที่สุด แล้วก็คล้ายคลึงกับวิธีการหาหรมที่เราเรียนมาในเบื้องต้น จะทำให้เราเทียบเคียงความรู้ได้เร็วขึ้น เด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนิดนึงนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในการหาคอรนอโดยการหารก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณร่วมน้อย โดยการหารได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ในการหาผลคูณร่วมน้อยของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปโดยการตั้งหารเนี่ย เราก็จะมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง จะคล้ายๆกับหรมเลยลูก ก็คือนำจำนวนเฉพาะมาหารนะคะ มาหารตัวโจทย์นะคะ ขั้นตอนที่สองคือหารต่อไปเรื่อยๆลูก จนกระทั่งไม่มีจำนวนที่หารได้ลงตัวแล้ว และขั้นตอนสุดท้ายที่แตกต่างจากหรมก็คือเวลาตอบ เวลาตอบเด็กๆจะต้องนำตัวหารทุกจำนวนและผลหารขั้นสุดท้ายนะคะ มาคูณกัน ในการหาหรมนะคะ เราจะนำเฉพาะตัวหารมาคูณกันเฉยๆนะคะ แต่คอรนอจะเพิ่มคำว่าและไปด้วยเห็นไหมคะ และผลหารขั้นตอนสุดท้ายทุกตัวมาคูณกัน ฉะนั้นเวลาตอบจะเป็นอย่างไร คำตอบจะมีลักษณะคล้ายหรือแตกต่างจากหรมอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ การหาครนของ หก แปด และ สิบสอง ค่ะ บรรทัดแรกลูกตั้งหารเลยนะคะ นำ หก แปด และ สิบสอง เขียนลงในเครื่องหมายหารค่ะ เราหาจำนวนเฉพาะที่นำมาหาร หก แปด และ สิบสอง ได้ลงตัว ในที่นี้ก็คือเลขสองนะคะ ได้เลขอะไรมั่งคะ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง หก สิบสอง ยังหารต่อได้อยู่ไหม เขาหารต่อได้นะคะ เพราะนี่คือการหาครน การหาครนไม่จำเป็นต้องหารได้ทุกตัว หารเป็นบางตัวก็ได้ เขาจึงนำสามมาหารค่ะ เห็นไหม เลขสามมันสามารถหารเลขอะไรได้ลงตัวบ้าง เลขสามกับเลขหกนั่นเองนะคะ คุณครูย้ำอีกครั้งนะคะ หารเป็นบางตัวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหารได้ทุกตัวนะคะ ไม่เหมือนหรมนะ ตรงนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน สาม หนึ่ง สาม นะคะ สามหารสี่ไม่ได้ ดึงเลขสี่ลงมาเหมือนเดิมนะคะ สาม สอง หก ค่ะ เหลือ หนึ่ง สี่ สอง แล้ว ยังมีจำนวนที่หารได้อยู่นะคะ ก็คือเลขสองนั่นเองลูก สองหารสองกับสี่ได้ลงตัวใช่ไหมคะ เลขหนึ่งหารไม่ได้ก็ดึงเลขหนึ่งลงมาเหมือนเดิมนะคะ สอง สอง สี่ เป็นตัวนี้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สุดท้ายเรียบร้อยนะคะ สิ้นสุดการหารเราขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ จากนั้นเวลาที่เราจะตอบเราจะนำจำนวนที่เป็นผลหารทุกตัวมาคูณกัน ผลหารทุกตัวคือเลขอะไรบ้าง สอง สาม สอง ถูกไหมคะ และอะไรคะ และผลหารในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งคือเลขอะไรนั่นเอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มาจากตรงนี้ ฉะนั้นคำตอบสุดท้ายจึงเป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นการหาครนของ สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ตั้งหารเลยนำ สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบสี่ เขียนลงไปในเครื่องหมายหาร แล้วเราก็หาจำนวนที่นำมาหาร สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบสี่ ได้ โดยจำนวนนั้นต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ ในที่นี้ตัวอย่างที่ให้มาก็คือเขาเลือกเลขอะไรมาลูก เลขสามนะคะ เลขสามมานะ แล้วเราก็ตั้งหารเลยค่ะ สาม สี่ สิบสอง สาม หก สิบแปด สาม แปด ยี่สิบสี่ มี สี่ หก แปด ยังหารต่อได้อยู่ไหม ยังได้อยู่นะคะ เอาเลขสองหารค่ะ สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด ตัวสุดท้ายค่ะ บอกแล้วว่าครนหารเป็นบางตัวได้ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องหารได้ทุกตัวนะคะ ดังนั้นเด็กๆดูค่ะ มันจะมีจำนวนที่เป็นเลขที่สามารถหารได้ลงตัวอยู่สองจำนวน คือเลขสองกับเลขสี่ มีเลขอะไรมาหารได้ลูก เลขสองหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็น สอง หนึ่ง สอง สามหารไม่ได้ก็ดึงเลขสามลงมาเหมือนเดิม และ สอง สอง สี่ เวลาตอบค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อย่างที่ครูบอกไปจะแตกต่างจากขอรมอนะคะ เราจะนำผลหารทุกจำนวนมาคูณกัน มีเลข สาม สอง สอง และผลหารในขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้ค่ะ นำมาคูณด้วยนะคะ หนึ่ง สาม สอง เพราะฉะนั้นคูณกันทุกตัวแล้วสรุปว่าคำตอบคือ เจ็ดสิบสอง ค่ะ เป็นคำตอบสุดท้ายแบบนี้ ทีนี้พอเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่แบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำในหน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ ข้อที่สี่ใหญ่นะคะ ข้อที่สี่ใหญ่ให้เราหาครนของจำนวนที่กำหนดให้โดยการตั้งหารค่ะ คุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในข้อที่หนึ่ง เด็กๆดูที่โจทย์เลยนะคะ คือ สิบหก กับ ยี่สิบ เวลาที่เราหาครนเราหาจำนวนเฉพาะมาหารนะคะ แล้วหารไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่มีตัวที่หารได้ลงตัว จากนั้นเวลาตอบเรานำทุกตัวมาคูณกันค่ะ เอาละค่ะ เราลองดูซิ สิบหก กับ ยี่สิบ มีจำนวนเฉพาะอะไรที่หารได้ลงตัวบ้างลูก แม่สองหารได้ลงตัวนะคะ สอง แปด สิบหก สอง สิบ เป็น ยี่สิบ หารต่อได้ไหม หารต่อได้นะคะ เพราะยังเป็นเลขคู่อยู่นะคะ มีจำนวนที่หารได้ลงตัวแน่นอนคือเลขสองนั่นเอง สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ หมดหรือยังคะ มีจำนวนที่หารได้อีกไหม จะหารต่อก็ได้นะ จริงๆแล้วนะคะ ก็สองหารอีกนะคะ สอง สอง สี่ ห้าหารไม่ได้ก็ดึงห้าลงมาเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้ว จากนั้นไม่มีจำนวนที่หารได้ลงตัวก็สิ้นสุดการหารค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาตอบค่ะ เวลาตอบนะคะ ดังนั้น ครนของ สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือ เอาอะไรคูณกันบ้างคะ ผลหารทุกตัวใช่ไหมคะ คือ สอง คูณกันกี่ตัวเนี่ย สามตัวนะ สอง คูณ สอง คูณ สอง ส่วนตัวล่าง อย่าลืมนะคะ นำผลหารที่ได้ทุกตัวในบรรทัดสุดท้ายมาคูณด้วยค่ะ ฉะนั้นก็ต้องคูณกับอะไรไปอีก คูณกับ สอง และคูณกับ ห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด มีแปดแล้วนะคะ ห้า สอง สิบ แปดคูณสิบก็ได้ แปดสิบ นะคะ แบบนี้ ดังนั้น ครน.ของ สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือ แปดสิบ ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ มี สิบหก ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง นะคะ เอาเลขอะไรหารได้คะ นำเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารนะคะ เลข สอง นั่นเอง สอง แปด สิบหก สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด สอง สิบหก เป็น สามสิบสอง เหมือนเดิมนะคะ ใครที่คิดในใจไม่เป็น เด็กๆสามารถนำไปตั้งหารด้านนอก และนำเฉพาะคำตอบมาใส่ ตอนนี้เป็นเลข แปด สิบสี่ และ สิบหก นะคะ ยังมีจำนวนที่มาหารต่อได้อีกแน่นอนนะคะ ก็คือเลขอะไรนั่นเองลูก เลข สอง นะคะ สอง สี่ แปด สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก นะ ยังหารต่อได้อยู่นะคะ เพราะนี่คือครน.นะลูก ครน.เราสามารถหารเป็นบางตัวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหารได้ทุกตัว ไม่เหมือนหรมนะ คุณครูขอย้ำนะคะ อ่ะ ตอนนี้มันมีเลข สี่ กับเลข แปด ลูก ที่สามารถหารต่อได้ใช่ไหม ก็คือแม่อะไรคะ แม่สองนั่นเองลูก สองก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยใช่ไหมคะ ก็หารต่อเลย สอง สอง สี่ เจ็ด หารไม่ได้ดึง เจ็ด ลงมาค่ะ สอง สี่ แปด ยังต่อได้อยู่นะ สอง กับ สี่ นะคะ เราก็หารไปเรื่อยๆลูก แม่สองเหมือนเดิม สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หารไม่ได้ดึงลงมาเหมือนเดิม สอง สอง สี่ คราวนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ เหลือ หนึ่ง เหลือ เจ็ด เหลือ สอง ไม่มีจำนวนที่นำมาหารได้ลงตัวได้แล้ว ก็ขีดเส้นเลย สิ้นสุดการหารนะคะ อ่า เรามาช่วยกันตอบดีกว่าว่าข้อนี้จะตอบว่ายังไง ดังนั้น ครน.ของ สิบหก ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง จะเท่ากับเลขอะไรคูณกันบ้างคะ เลขที่เป็นตัวหารทั้งหมดใช่ไหมคะ มี สอง กี่ตัวคะ สอง สี่ตัวนะคะ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง นะคะ และจำนวนที่เป็นผลหารขั้นสุดท้ายทุกตัวเลยค่ะ คือ หนึ่ง คูณ เจ็ด คูณ สอง นะคะ จากนั้นเด็กๆก็หาคำตอบโดยการคูณค่ะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ แบบนี้นะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ นะคะ แล้วก็ สอง คูณ เจ็ด เป็น สิบสี่ ก็ค่อยๆคูณไปนะ สี่ คูณ สี่ เป็น สิบ หก เอา สิบหก คูณกับ สิบสี่ อันนี้เราไปคิดในกระดาษทดนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สิบสี่ คูณกับ สิบหก ได้เท่าไหร่คะ ได้ สองร้อยยี่สิบสี่ อย่าลืมนะคะ ไปฝึกคูณแล้วคิด คิดในกระดาษทดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นำคำตอบมาใส่นะคะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ตัวอย่างที่ครูให้ไปสองข้อ เอาเป็นข้อหนึ่งกับข้อที่เจ็ดนะคะ และการบ้านวันนี้ให้เด็กๆทำข้ออะไรดีคะ สักสี่ข้อนะ เอาข้อ สอง ข้อสาม ข้อแปด ข้อสิบ ข้อสอง ข้อสาม ข้อแปด และข้อสิบนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คิดว่าเด็กๆคงพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาค.ร.น.แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามีขั้นตอนในการหาคำตอบอย่างไรค่ะ การหาค.ร.น.นะคะ มีขั้นตอนอยู่สามขั้นตอน คืออันดับแรกเราต้องหาจำนวนเฉพาะที่มาหารทุกจำนวนที่เป็นโจทย์อะค่ะ ให้ลงตัวก่อน จากนั้นเราหารต่อไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถหารต่อได้แล้ว และขั้นตอนสุดท้ายเวลาที่เราจะตอบให้เรานำตัวหารทุกจำนวน และผลหารขั้นสุดท้ายทุกตัวนะคะ มาคูณกันค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็ขอฝากเรื่องของการหาค.ร.น.ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามคลิปการสอนใหม่ๆได้ทาง YouTube Channel Wannida Thongmee แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ